สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Texas Chainsaw Massacre สิงหาสับ โดยภาคนี้จะเป็นภาคใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ และเป็นอีกหนึ่งภาคที่ทำขึ้นมาใหม่ต่อจากภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ มันจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่แชลลี่เธอหนีออกมาได้นะ ถ้ารวมทุกภาคแล้วภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่ เก้า แล้วนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูหนังเต็มก็สามารถหาได้ในช่องทาง Netflix เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังก็จะเปิดมาที่กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเดินทางไปที่ฮาโลในเท็กซัส ไลล่าและพี่สาวของเธอเมโลดี้ทั้งสองก็แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อในปั๊ม ก่อนจะไปคนขายก็ได้ถามทั้งสองว่ากำลังจะเดินทางไปไหนกัน พวกเธอเลยบอกว่าไปฮาโล ซึ่งคนขายก็มีท่าทีแปลกๆนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ากูว่าแล้วต้องเป็นพวกมึง ก่อนที่พวกเขาจะออกรถก็เจอกับลิกเตอร์ที่แวะมาเติมน้ำมัน แถมอีเด็กเมโลดี้มันยังกวนตีนลิกเตอร์อีกนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก โดยสมาชิกอีกสองคนก็คือดันเต้และลูท ในระหว่างทางพวกเขาก็โดนรถของลิกเตอร์ตัดหน้าและพ่นควันดำใส่ จากนั้นพวกเขาก็โดนจ่าโบก แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จ่าบอกแค่ว่ากูรู้ว่าพวกมึงจะพาคนมาอีกเยอะ ฉะนั้นรบกวนให้เกียรติเมืองนี้นิดนึงนะ ดันเต้ก็บอกโอเคไม่มีปัญหาครับจ่า และพวกเขาก็มาถึงฮาโล เมืองที่ปราศจากผู้คน คือกลุ่มของเมโลดี้ทำการซื้อเมืองนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และจะจัดการประมูลในพวกคนรวยที่อยากจะสร้างโลกใหม่ของตัวเองขึ้นมา พวกเขาก็เดินสำรวจเมืองไปสักพัก ก็เจอกับลิกเตอร์ที่มารออยู่แล้ว ปรากฏว่าลิกเตอร์เป็นผู้รับเหมาที่จะมาซ่อมเมืองนี้ให้พวกเขานะครับ เมโลดี้บอกซวยแล้วกู เผลอไปด่ามันว่าไอ้จู่เล็ก หลังจากนั้นไลล่าก็เรียกทุกคนมาดูตึกที่มีธงของคนเหยียดผิวปักอยู่ ดันเต้และเมโลดี้เลยจะเข้าไปในตึกเพื่อที่จะเอาธงออก ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีชายร่างใหญ่นั่งอยู่นะครับ แต่พอมาดูอีกทีเขาก็ได้หายไปแล้ว พอลงมาด้านล่างก็เจอกับป้าแก่ๆ แกก็ถามว่าพวกมึงเข้ามาทำอะไรในบ้านกู เมโลดี้เลยบอกเราคิดว่าไม่มีคนอยู่ที่นี่แล้ว ป้าแกเลยเข้าใจว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนบ้านที่จะย้ายมาอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วพวกเขาจะมาประมูลเมืองนี้ทิ้งต่างหาก เมโลดี้เลยบอกป้าว่าธนาคารยึดที่ดินตรงนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ป้าไม่ควรอยู่ที่นี่ ป้าเลยสวนกลับมาว่าอ๋อเรื่องนั้นเหรอ ป้าจัดการไปที่เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้ยังคงเป็นของป้าอยู่ แต่ไอ้ดันเต้มันก็ไม่เชื่อเลยขอดูโฉนดที่ดิน ป้าก็บอกกูไม่จำเป็นจะต้องให้พวกมึงดูอะไรทั้งนั้น ป้าแกคิดว่ามันเป็นเพราะธงที่ปักอยู่หน้าบ้านของป้านะครับ ป้าแกเลยบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะ ป้าไม่ได้มีปัญหากับคนผิวสีเลย อันนั้นเป็นธงเก่าของปู่ทวดของป้า ป้าปักไว้เพื่อรำลึกถึงเขาเพียงเท่านั้น แต่ยังไงทั้งสองก็คิดว่าป้าโกหกเรื่องโฉนดที่ดินอยู่ดีทำให้อาการของป้าทรุดลงทันที ทันใดนั้นมันก็มีชายร่างใหญ่โผล่มานะครับป้าแกเลยบอกให้เขากลับเข้าห้องไปป้าบอกนั่นเป็นลูกชายคนสุดท้ายของป้าเองป้าต้องดูแลเขาเป็นพิเศษเขาทำตัวไม่ดีกับคนนอกบ้านป้าเลยไม่เคยออกไปไหนเลยจากนั้นดันเต้มันก็พาตำรวจเข้ามามันยิ่งทำให้อาการของป้าทรุดลงหนักขึ้นจนลูกชายของเธอต้องมาอุ้มเธอขึ้นรถตำรวจเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลโดยมีรูทตามไปดูแลอีกคนจากนั้นลิกเตอร์เขาก็เอาธงลงมานะครับและรถของพวกคนรวยก็มาถึงพอดี สองพี่น้องก็ทะเลาะกันนิดหน่อยเพราะไลล่ามันรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเธอบอกจะกลับไปอยู่กับพ่อถ้าพี่ไม่ยอมกลับและดันเต้ก็พาเมโลดี้ไปเจอกับแคทเธอรีนโดยเธอเป็นคนจากธนาคารนะครับซึ่งมีส่วนทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้น ระหว่างทางไปโรงพยาบาล ป้าแกก็ทนไม่ไหวนะครับและไปหวันกลางทางทำให้ลูกชายของเธอคุมตัวเองไม่ได้และเขาก็จัดการหักแขนตำรวจที่นั่งมาด้วยพร้อมกับเอากระดูกเสียบเข้าไปที่ต้นคอแบบกระซวกรัวๆเลยทีเดียวก่อนจะตายเขาก็ได้ทำปืนลั่นใส่ตำรวจอีกคนที่ขับรถอยู่จนรถมันพุ่งตกข้างทางไปเลย ทางด้านของดันเต้และเมโลดี้พวกเขาก็กำลังทำการประมูลเมืองนี้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวไลล่าก็เข้ามาคุยกับลิกเตอร์นะครับทั้งสองดูเหมือนจะเข้ากันได้ไลล่ามันก็เหลือไปเห็นปืนของลิกเตอร์ ลิกเตอร์เลยถามเธอว่าเคยยิงปืนไหมไลล่าบอกหึกูไม่เคยอ่ะกูเคยแต่โดนยิง ลิกเตอร์ที่ดูเหมือนจะเข้าใจก็ถามว่าจากพ่อขี้เมาเหรอไลล่าบอกไม่ใช่แผลนี้ได้จากโรงเรียนจากนั้นเธอก็เผลอลั่นไกจนทำให้ตัวเองตกใจและโยนปืนทิ้งลิกเตอร์บอกคงลำบากมากสินะที่ต้องติดอยู่กับความทรงจำแบบนั้นดูเหมือนว่าพี่แกจะเป็นคนดีกว่าที่คิดเมโลดี้ก็ได้ข้อความจากรูทก่อนที่รถจะชนนะครับว่าป้าแกตายแล้วทำให้เธอรู้สึกผิดอย่างมากที่มีส่วนทำให้อาการของป้าทรุดลงและเมโลดี้ก็ต้องการจะออกจากเมืองนี้ทันที เธอเลยไปตามน้องสาวเมโลดี้ก็คิดว่าไลล่าซ้ำเย่กับลิกเตอร์ไปแล้วนะครับแต่ไลล่าบอกว่าอะไรกูแค่ไปฉี่เองมึงอย่ามโนจากนั้นรูทก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าลูกชายกำลังถลกหนังหน้าของแม่ตัวเองอยู่เธอก็ได้วอขอความช่วยเหลือนะครับแต่ก็ไม่มีใครตอบเลยและลูกก็เอาหนังหน้าของแม่ตัวเองมาใส่มันมีแค่เจ้าของปั๊มตอนต้นเรื่องเท่านั้นนะครับที่ได้ยินวอของรูท จากนั้นตำรวจที่โดนยิงก็ฟื้นนะครับทำให้ Leatherface มันได้ยินและตามมาเก็บงานส่วนรูทก็แกล้งหลับทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อจากนี้ผมจะขอเรียกลูกชายว่า Leatherface นะครับรูทก็พยายามจะหนีนะครับแต่สุดท้าย Leatherface มันก็รู้ทันและมันก็จัดการเอามีดกระซวกท้องเธอและปาดไปแนวยาวจนสุดท้ายรูทก็ขาดใจและไปหวันในที่สุดจากนั้นมันก็เดินกลับบ้านแบบชิวๆเมโลดี้ที่กำลังจะกลับลิกเตอร์ก็ตรงเข้ามาแย่งกุญแจรถไปนะครับเพราะเขารู้เรื่องโฉนดที่ดินของบ้าน Leatherface ลิกเตอร์บอกถ้ามึงมีโฉนดจริงๆเอามาให้กูดู ทั้งสองก็ขึ้นไปรื้อหาบนรถ มันก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ พวกเขาเลยตัดสินใจจะไปค้นดูในบ้านของ Leatherface ตัดมาที่ป้าอีกคน ซึ่งเธอก็คือแชลลี่ที่หนีรอดมาได้ในภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นั่นเอง โดยตอนนี้เธอก็เป็นตำรวจนะครับ และทำการไล่ล่า Leatherface มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เธอก็ได้รับสายจากเจ้าของปั๊มเรื่องเบาะแสของ Leatherface จากนั้นเธอก็เตรียมของออกรบทันที เมโลดี้ที่เข้ามาในบ้านเธอก็เจอกับโฉนดของบ้านหลังนี้จริงๆนะครับ มันแปลว่าป้าแกไม่ได้โกหกนะ แต่เป็นพวกเขาเองที่ตกหล่นเรื่องนี้ทำให้ป้าแกต้องตายฟรี ดันเต้ที่หาของอยู่ด้านล่างเขาก็โดน Leatherface เข้ามาทำร้าย แล้วก็โดนอีโต้สับเข้าไปหนึ่งทีนอนจมกองเลือด เมโลดี้ที่ลงมาเจอพอดี เธอก็ได้วิ่งกลับขึ้นไปด้านบนแล้วไปแอบในตู้เสื้อผ้า จากนั้น Leatherface ก็ตามขึ้นมา และมันก็เอาเสื้อของแม่ไปนั่งกอดนะครับ พร้อมกับเอาเครื่องสำอางมาทาหน้า จากนั้นมันก็เดินออกจากห้องไป เมโลดี้ที่ได้โอกาสเธอเลยมาขอความช่วยเหลือทางหน้าต่าง แต่มันก็ไม่มีใครเห็นนะครับ เพราะฝนมันตก และ Leatherface มันก็กลับมาพร้อมกับค้อนปอน แล้วก็ทำการทุบกำแพงเหมือนกำลังหาอะไรสักอย่างอยู่ เมโลดี้เธอก็ทำได้แค่แอบเงียบๆอยู่ใต้เตียง ดันเต้ที่เราคิดว่าตายไปแล้ว จู่ๆพี่แกก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็หนีออกมาด้านนอกเฉย ลิกเตอร์ที่เห็นก็เลยตามออกมาดู ปรากฏว่าดันเต้โดนฟันหน้าแหกสภาพปางตาย ยังไม่ทันได้ถามอะไร พี่แกก็ไปหวันในที่สุด ลิกเตอร์เลยบอกให้แคทเธอรีนเธอกลับไปที่รถและห้ามทุกคนลงมา ทางด้านของ Leatherface ก็หาของจนเจอแล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือเลื่อยไฟฟ้าในตำนานนั่นเอง แถมมันยังได้ยินเสียงฝีเท้าของลิกเตอร์ที่ย่องขึ้นมาอีกต่างหาก มันเลยไปแอบหลังประตูหวังจะลอบทำร้ายเขา แต่เมโลดี้เธอก็ได้เอาเท้าเลื่อนกระจกให้ลิกเตอร์เห็นเงาสะท้อนของ Leatherface นะครับทำให้เขาไหวตัวทัน และทั้งสองก็เริ่มซัดกันทันที ลิกเตอร์ที่ดูเหมือนจะสู้ได้ก็พลาดท่าโดนค้อนทุบเข้าที่ขาจนหัก และในตอนสุดท้ายเขาก็โดน Leatherface เอาคอไปเสียบกับกระจกที่แตกอยู่นะครับ พร้อมกับใช้ค้อนทุบจนหัวแบะไปเลย แต่ก่อนเขาจะตายเขาก็ได้ยื่นกุญแจรถคืนให้เมโลดี้ คนดีสุดๆ แชลลี่ที่ตามรอยมาจนถึงจุดที่รถชน และเธอก็เจอกับซากของแม่ที่ Leatherface มาจับเธอนั่งไว้นะครับ แชลลี่เลยกลับมาที่รถและดูรูปเพื่อนๆเพื่อปลุกใจและออกตามล่า Leatherface ต่อ ไลล่าที่ทนต่อไปไม่ไหว เธอก็ได้ลงจากรถและออกตามหาพี่สาวนะครับ ทางด้านของเมโลดี้ก็กำลังย่องเบาหนีเช่นกัน แต่เธอก็เนียนไม่พอโดน Leatherface จับได้ พี่แกเลยขว้างค้อนบินเข้าให้เต็มเป่า พร้อมกับกลับไปเอาเลื่อยไฟฟ้ามาไล่ฟันเมโลดี้ต่อ เธอก็ทำได้แค่หนีในใต้ถุนบ้านนะครับ แต่ก็โชคดีที่ไลล่ามาเห็นและช่วยเธอไว้ได้ทัน ทั้งสองเลยกลับไปที่รถและบอกให้คนขับออกรถทันที แต่ออกรถมาได้แค่นิดเดียว จู่ๆไอ้คนขับมันก็หยุดเพราะรู้สึกว่าชนอะไรบางอย่าง แถมมันยังวิ่งลงไปดูทั้งๆที่ทุกคนห้ามไม่ให้มันลงไป ฉากนี้คืออีหยังวะสุดๆ ไอคนขับมันโคตรมึน วิ่งลงไปแบบไม่มีแก่นสารอะไรเลย และสักพักมันก็กลับมาแค่หัวนะครับ Leatherface ก็ขึ้นรถมาแบบชิวๆเลย พอมันเปิดม่านเข้ามาแทนที่ทุกคนจะกลัว แต่พวกเขากลับหยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์สดเฉย จากนั้นการสังหารหมู่ก็เกิดขึ้น ฉากนี้เลือดสาดแบบสุดๆ Leatherface บอกสนุกมือละกู เมโลดี้กับไลล่าก็มาแอบในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ปีนหนีออกทางหน้าต่างระบายอากาศ ออกไปได้แค่ไลล่า Leatherface ก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าเจาะประตูเข้ามา แต่เมโลดี้ก็ฮึดสู้นะครับ เอาที่เปิดไวน์จิ้มแขนมันไปหนึ่งที แล้วเธอก็ปีนหนีออกมา จากนั้นแชลลี่ก็โผล่มาพอดี เธอก็ให้ทั้งสองขึ้นมาบนรถนะครับ และขังพวกเธอไว้ แชลลี่บอกกูต้องการจะฆ่ามันเท่านั้น และเธอก็ควงลูกซองไปไล่ล่า Leatherface พอเจอตัวจะๆเธอก็ถาม Leatherface ว่า มึงจำกูได้ไหม Leatherface มันก็ไม่ตอบนะครับ และมันก็เดินออกไปแบบหน้าตาเฉย ผมงงสุดๆเลยว่าทำไมเจ๊แกไม่ยิง สองพี่น้องที่โดนขังบนรถก็โดน Leatherface ตามออกมาล่านะครับ เพราะอีป้ามันไม่ยอมปิดบัญชี และสุดท้ายแชลลี่ก็ตามออกมายิง Leatherface ในที่สุด แต่มันก็วิ่งหนีแบบชิวๆอีกรอบ แชลลี่เธอเลยโยนกุญแจให้ทั้งสองนะครับ และบอกให้รีบไสหัวออกไป ป้าแชลลี่ที่อุตส่าห์รอดมาได้จากภาคแรกก็โดน Leatherface พุ่งออกมาโจมตีจากที่มืด และในที่สุดป้าแกก็โดนเลื่อยกระซวกท้องอย่างสมใจ ตายห่าตามเพื่อนไปเลย เมโลดี้ที่ต้องการจะขับรถพุ่งชน Leatherface เธอก็ได้โดนมันโยนเลื่อยใส่ และก็หลบได้แบบฉิวเฉียด จนรถของเธอพุ่งไปชนกำแพง เมโลดี้ก็โดนเหล็กเสียบที่ขานะครับ หนีไปไหนไม่ได้ Leatherface ที่ตามมาเก็บงาน เมโลดี้เธอก็บอกกูขอโทษที่ทำกับแม่มึงแบบนั้น ฉากนี้มองได้สองแบบนะครับ แบบแรกคือดูเหมือนว่า Leatherface จะเข้าใจ และกำลังจะสตาร์ทเลื่อยเพื่อตัดเหล็กที่แทงขาออกให้ กับแบบที่สองก็คือมันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น มันจะเอาเลื่อยกระซวกอย่างเดียว ในความรู้สึกของผมเองผมมองว่าเป็นแบบแรกมากกว่านะครับ ไม่งั้นหนังมันจะไม่มีอะไรมากเกินไปนะ แต่ไลล่าก็ดันเอาปืนมาขู่ซะก่อนนะครับ แต่พอเธอลั่นไกมันก็ปรากฏว่าปืนใช้การไม่ได้ทำให้ไลล่าต้องสับตีนแตกหนี Leatherface อีกรอบ แต่ก็โชคดี ป้าเชลลี่ที่ยังไม่ตายเธอก็เอาลูกซองเป่า Leatherface ไปสองนัดจนมันวิ่งหนีไป ป้าแกก็บอกกับไลล่าว่า มึงต้องไม่หนี ไม่งั้นมันจะติดอยู่กับมึงไปตลอดชีวิต ไลล่าเลยควงลูกซองเดินตามเข้าไปล่า Leatherface ในตึก แต่เธอก็โดนมันหลอกนะครับ โดยการเอาเลื่อยไฟฟ้าไปวางไว้ตรงป้าย standee อันใหญ่ๆ เพื่อล่อความสนใจ และมันก็พุ่งมา spear ไลล่าตกลงไปในน้ำ แต่เธอก็กลับขึ้นมาได้ Leatherface มันก็ตามขึ้นมาลากเธอได้เช่นกัน และในตอนที่ไลล่าหมดความหวังแล้ว พี่สาวของเธอก็ตามมาช่วยนะครับ เมโลดี้ที่กำลังจะโดนฆ่า ไลล่าเธอก็หยิบลูกซองขึ้นมาเป่า Leatherface ไปสองนัด และก็ตามด้วย combo จากพี่สาวโดยการใช้เลื่อยไฟฟ้าของ Leatherface ปาดเสยเข้าไปที่หน้าหนึ่งทีจนมันหงายตกน้ำไปเลย ปิดตำนาน Leatherface และในตอนจบสองพี่น้องก็ขับรถกลับบ้านนะครับ โดยพวกเขาก็ตั้งระบบอัตโนมัติไปที่บ้าน แต่รถยังไม่ทันได้ไปไหน เมโลดี้ก็โดนกระชากลงรถและโดนตัดคอต่อหน้าต่อตาไลล่าเลยทีเดียว ไลล่าเธอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะรถมันกำลังขับอัตโนมัติอยู่ Leatherface มันก็ชูหัวของเมโลดี้โชว์พร้อมกับตวัดเลื่อยอย่างสะใจ ใน end credit เราจะได้เห็นว่า Leatherface มันเดินกลับไปที่บ้าน ก็คือบ้านหลังแรกหลังเก่าในตำนานเลยนะครับ และ Texas Chainsaw Massacre สองพันยี่สิบสอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิงหาสับภาคล่าสุด ผมว่าภาคนี้ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ สู้ภาคเก่าๆยังไม่ได้นะ คือเนื้อเรื่องมันแทบจะไม่มีอะไรเลย แถมหนังยังมีความยาวแค่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเอง แต่มันก็ตามสไตล์ของ Texas Chainsaw นะครับ คือเขาต้องการจะขายฉากเลือดสาดอย่างเดียว ผมหวังว่าภาคนี้คงจะถูกใจสาวกหนังซาดิสกันนะสำหรับผมแล้วก็ยังคงชอบภาค Texas Chainsaw The Beginning กับภาค ทรี ดี มากกว่านะครับ ก็คือภาค หก กับภาค เจ็ด นะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูภาคเก่าๆ ก็สามารถหาดูใน playlist Texas Chainsaw ได้เลยนะครับ ผมทำไว้ทุกภาคแล้วนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับภาคนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่พอใจ ตัวผมเองก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะ สวัสดีครับ